ใครใครอยู่ไหนครับอีเปรี้ยวอ่ะมันอยู่ไหนเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ได้มาที่นี่ครับคุณป้าอะไรคะแอบก่อนไปไปแอบก่อนคุณป้ามามมเร็ว <c oughs> เรร็วเอลตะช,ชินตะชินเปิดประตูหน่อยนี้ ชนไปชินปิดประตูเดี๋ยวนี้ไปชินเปียวเปียวไปชินปิดประตูเดี๋ยวนี้ไปชินครับคุณป้ามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนใครใครอยู่ไหนครับอีเปลวอ่ะมันอยู่ไหนเปลวเปลวเปลวไม่ได้มาที่นี่ครับคุณป้า คุณป้าผมไม่รู้จริงๆครับเจงเง็นก่อนนะคะคุณพี่ก็ฉันเห็นหลักมันอยู่ไวๆอ่ะมันไม่ได้มาที่นี่แล้วมันจะไปไหนล่ะก็ถ้าเปี้ยวมาจริงแล้วเปี้ยวจะไปอยู่ไหนครับอนั่นน่ะสิคะ จริงเขาคุณป้าไม่มีเขบคุณป้าไม่ได้มา <halfway> มมจริงครับคุณป้า